ช็อตเด็ดวิเคราะห์บอลวันนี้ by หลิงหลิงค่ะ วันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 นะคะ ก่อนที่จะไปพบกับคู่เด็ดวันนี้ค่ะ หากพี่ๆท่านไหนที่สนใจทีเด็ดวิเคราะห์บอลไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสดบอลสเต็ปค่ะ รวมถึงข่าวสารวงการฟุตบอลอัปเดตก่อนใครเนาะพี่ๆสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับหลิงหลิงได้เลยนะคะ รับทีเด็ดเพิ่มเติมค่ะ @aa168 มีแอดนำหน้าด้วยนะ มีสาวสวยดูแลบริการพี่ๆตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้หลิงหลิงนำ 5 คู่เด็ดมาฝากพี่ๆนะคะ เริ่มกันที่คู่แรกค่ะ ขอนแก่นยูไนเต็ดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างอุทัยธานี FC เลยนะคะ การเจอกันของคู่นี้ในปี 2023 ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เสมอกันไป 2-2 นะคะ และในปี 2024 ช่วงเดือนเมษายนค่ะ ทางเจ้าบ้านนะแพ้ไป 0-2 กันเลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนสถิติล่าสุดนะคะ ทางฝั่งเจ้าบ้านค่ะ อยู่อันดับที่ 16 ของลีกนะคะ แพ้ไป 3 นัดเสมอไป 2 นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะคะ อยู่อันดับที่ 6 ของลีกนะคะ เอาชนะไปได้ 3 นัดแพ้ 1 นัด และเสมอไป 1 นัดค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ หลิงหลิงเลยมองว่าอุทัยธานี FC ค่ะ น่าจะชนะเจ้าบ้านอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดกันไปเลยทีเดียวค่ะพี่ ต่อมานะคะ ราชบุรี FC ค่ะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างระยอง FC นะคะ การเจอกันของคู่นี้ค่ะ ในปี 2020 นะคะ ช่วงเดือนธันวาคมค่ะพี่ๆทางเจ้าบ้านนะ เอาชนะไป 3-1 นะคะ ส่วนในปี 2021 ครั้งล่าสุดที่เจอกันค่ะ ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ เอาชนะไป 3-0 นะคะ สถิติล่าสุดค่ะ ทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ อยู่อันดับที่ 11 ของลีกนะ เอาชนะไปได้ 1 นัด แพ้ 2 นัด และเสมอไป 2 นัดค่ะ ทางฝั่งทีมเยือนค่ะ อยู่อันดับที่ 13 ของลีกนะคะ แพ้ไป 4 นัดเสมอ 1 นัดเลยนะคะพี่ๆสำหรับคู่นี้นะหลิงหลิงเลยมองว่าราชบุรี FC ค่ะ น่าจะชนะทีมเยือนอย่างระยอง FC ไปแน่นอนเลยค่ะ คู่ที่ 3 นะคะคริสตัลพาเลสค่ะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเลยเนาะสถิติการพบกันของคู่นี้นะคะ ในปี 2023 ช่วงเดือนธันวาคมค่ะ ทางเจ้าบ้านนะแพ้ไป 1-2 ทีเดียวค่ะ และในปี 2024 ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะคะ ช่วงเดือนเมษายนค่ะพี่ๆชนะไป 1-0 นะคะ ส่วนสถิติล่าสุดของทีมเจ้าบ้านค่ะ อยู่อันดับที่ 18 ของลีกนะคะ เอาชนะไปได้แค่ 1 นัด แพ้ 1 นัด และเสมอไป 3 นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนค่ะ อยู่อันดับที่ 1 ของลีกเลยนะคะ เอาชนะไปได้ 5 นัดรวดกันไปเลยทีเดียว ถือว่าฟอร์มดีทีเดียวเลยนะคะสำหรับทีมเยือนค่ะสำหรับคู่นี้นะหลิงหลิงเลยมองว่าลิเวอร์พูลนะคะ น่าจะชนะเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลสไปได้แน่นอนค่ะพี่ๆคู่ที่ 4 ค่ะแมนซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างฟูลแลมค่ะ สถิติการพบกันนะคะในปี 2023 ช่วงเดือนกันยายนค่ะ ทางเจ้าบ้านนะเอาชนะไปได้ 5 ประตูต่อ 1 กันเลยทีเดียวนะคะ และในปี 2024 ครั้งล่าสุดที่เจอกันค่ะช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะพี่ๆเอาชนะไปได้ 4 ประตูนะคะ ส่วนสถิติล่าสุดนะคะของทีมเจ้าบ้านค่ะ อยู่อันดับที่ 2 ของลีกนะคะ เอาชนะไปได้ 2 นัดเสมอไป 3 นัดค่ะ ทางฝั่งทีมเยือนค่ะ อยู่อันดับที่ 6 ของลีกนะ เอาชนะไป 2 นัด และเสมอไป 3 นัดนะคะพี่ๆสำหรับคู่นี้นะหลิงหลิงมองว่าแมนซิตี้ค่ะ น่าจะชนะทีมเยือนอย่างฟูลแลมไปได้แน่นอนเลยค่ะ คู่สุดท้ายของวันนี้นะคะพี่ๆอาร์เซนอลค่ะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะคะ สถิติการพบกันค่ะพี่ๆในปี 2022 ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เอาเสมอกันไปได้ 1 ประตูต่อ 1 นะคะ และในปี 2023 ครั้งล่าสุดที่เจอกันค่ะ ช่วงเดือนเมษายนนะคะ เสมอกันไป 3 ประตูต่อ 3 กันเลยทีเดียวค่ะสถิติล่าสุดของทีมเจ้าบ้านนะคะ อยู่อันดับที่ 3 ของลีกค่ะ เอาชนะไปได้ 3 นัดเสมอไป 2 นัดนะคะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนค่ะพี่ๆอยู่อันดับที่ 19 ของลีกนะคะ เอาชนะไป 1 นัด แพ้ไป 3 นัด และเสมอไป 1 นัดนะคะสำหรับคู่นี้นะหลิงหลิงเลยมองว่าอาร์เซนอลค่ะ น่าจะชนะทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันกันเลยทีเดียว สรุปผลการวิเคราะห์คู่เด็ดที่หลิงหลิงนำมาฝากพี่ๆนะคะ คู่แรกค่ะหลิงหลิงเล็งเป้าไปที่อุทัยธานี FC นะคะ คู่ที่ 2 ค่ะหลิงหลิงเล็งเป้าไปที่ราชบุรี FC ค่ะ คู่ที่ 3 ค่ะพี่ๆหลิงหลิงเล็งเป้าไปที่ลิเวอร์พูลนะคะ และคู่ที่ 4 ค่ะหลิงหลิงเล็งเป้าไปที่แมนซิตี้นะคะ และคู่สุดท้ายของวันนี้ค่ะหลิงหลิงเล็งเป้าไปที่อาร์เซนอลนะคะ พี่ๆจัดหนักจัดเต็มแมตช์นี้ไปพร้อมกับหลิงหลิงได้เลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนชอบคลิปนี้นะคะหลิงหลิงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หลิงหลิงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ